เตาไมโครเวฟ แอล จี มาครั้งแรกครับ อาการ เสียบปลั๊กเปิด ติด แต่ไม่ร้อน ถอดเครื่องออกมานะครับ ตรวจสอบ ขั้นต้น ฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาด ก็เลยตรวจเช็ค ไดโอด ไดโอดตัวนี้ กับ C ตัวนี้ ค่า หนึ่งจุด ศูนย์ห้า ไมโครตัวนี้ ก็ปกติ แมกนีตอนปกติ สวิตช์ประตู ลิมิตสวิตช์ประตู สามตัวนะครับ ปกติ นาฬิกา ตั้งเวลาปกติ บอกจุดเสียกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น C ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง <coughs> นี่ภาค ตัวนี้ C ลดค่า ถอดมาวัดได้ สามสิบ นาโนฟารัด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโคร ถ้าแปลงเป็นนาโนจะเป็น ร้อยไมโครฟารัดนะครับ ทำการเปลี่ยนใช้งานได้ จบ แก้ว